สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระคริสต์ ให้เรามาฟัง ให้เรามาประกาศพระวจนะของพระเจ้า โอสถของพระเจ้า เพื่อการเยียวยารักษาด้วยกันนะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและผลการรักษาเยียวยาที่ดีที่สุด ให้เรามาป่าวประกาศพระวจนะของพระเจ้านี้โดยการออกเสียง สองครั้งต่อวัน หรือท่านสามารถเพิ่มการประกาศเป็นสี่ครั้งต่อวันได้หากมีความจำเป็น หรืออาการยังไม่ดีขึ้น โดยไม่เกิดผลข้างเคียงใดๆนะคะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของฉัน ความเจ็บป่วยและโรคต่างๆทุกโรค ไม่มีอำนาจเหนือชีวิตและร่างกายของฉันแต่อย่างใด ฉันได้รับการยกโทษและให้อภัยจากบาปแล้ว และบัดนี้ฉันมีเสรีภาพในองค์พระเยซูคริสต์แล้ว และเป็นอิสระไม่อยู่ภายใต้อำนาจบาปและความผิดทั้งมวลแล้วอย่างสิ้นเชิง ฉันได้ตายต่อบาปแล้ว และได้เป็นขึ้นมาจากความตาย เข้าสู่ชีวิตในความชอบธรรม ในสายพระเนตรของพระเจ้า ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสอง เอเมน ฉันได้เป็นอิสระแล้วจากการถูกพิพากษาลงโทษ จากการไม่ให้อภัย และจากการต่อสู้ด้วยเนื้อหนังในทุกวิถีทาง และทุกรูปแบบ ฉันขอยกโทษและให้อภัยแก่ทุกคน เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงยกโทษและให้อภัยบาปแก่ฉันแล้ว เพราะความรักของพระเจ้าได้ถูกเทลงเข้าสู่หัวใจของฉัน โดยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน พระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบสอง และพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อห้า พระเยซูคริสต์ได้ทรงแบกรับความบาปทุกอย่างของฉันไว้ ในพระวรกายของพระองค์บนต้นไม้นั้น ดังนั้น บัดนี้ฉันจึงได้ตายต่อความบาปและกลับคืนสู่ชีวิต มีความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าแล้ว และโดยรอยเฆี่ยนตีของพระเยซูคริสต์ ฉันจึงหายดี และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และสมบูรณ์ดีพร้อมทุกอย่าง เอเมน จากพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่ยี่สิบสี่ พระธรรมโรมบทที่หกข้อที่สิบเอ็ด พระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระเยซูคริสต์ได้ทรงแบกรับความเจ็บปวดจากทุกโรคของฉัน และได้ทรงหอบเอาความเจ็บปวดของฉันไปหมดแล้ว ดังนั้น ฉันจึงไม่อนุญาตและไม่ให้พื้นที่ใดๆในร่างกายของฉันแก่ความเจ็บป่วย แก่โรคต่างๆทุกโรค และแก่ความเจ็บปวดทุกชนิดอีกต่อไป เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงส่งพระวจนะของพระองค์มาเป็นยารักษาโรคให้แก่ฉันให้หายดีแล้วอย่างสมบูรณ์ เอเมน พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเจ็ด ข้อที่ยี่สิบ พระบิดาในสวรรค์ที่รัก เพราะว่าพระวจนะของพระองค์ได้กล่าวว่า ข้าพระองค์เป็นผู้มีชัยชนะ ดังนั้น ข้าพระองค์จึงมีชัยชนะเหนือโลกนี้ ข้าพระองค์มีชัยชนะเหนือการงานเนื้อหนังของข้าพระองค์ และข้าพระองค์มีชัยชนะเหนือเหล่าผีร้ายวิญญาณชั่วทุกตัว โดยทางพระโลหิตของพระเมษโปดก และโดยทางคำพยานของข้าพระองค์ทุกคำพยาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน จากพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสี่ พระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสองข้อที่สิบเอ็ด ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ได้ทรงประทานชีวิตที่ครบบริบูรณ์ให้แก่ข้าพระองค์แล้ว บัดนี้ข้าพระองค์จึงได้รับชีวิตนั้นผ่านทางพระวจนะของพระองค์ และพระวจนะทุกถ้อยคำของพระเจ้า ก็กำลังเคลื่อนอยู่ภายใน และไหลเข้าสู่ทุกอวัยวะของร่างกายของข้าพระองค์ และนำการรักษาเยียวยา และสุขภาพที่ดียอดเยี่ยมมาให้แก่ข้าพระองค์ เอเมน จากพระธรรมยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบ และพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อที่หกสิบสาม พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ที่รัก ข้าพระองค์ตั้งใจต่อบรรดาทุกถ้อยคำของพระองค์ ข้าพระองค์เอียงหูของข้าพระองค์ เข้าหาบรรดาทุกถ้อยคำของพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ยอมให้ทุกถ้อยคำของพระเจ้า ห่างไกลไปจากสายตาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ขอเก็บรักษาบรรดาทุกถ้อยคำของพระองค์ไว้ ภายในจิตใจของข้าพระองค์ เพราะถ้อยคำของพระเจ้าเป็นชีวิตแก่ผู้ค้นพบ และเป็นยารักษาโรค และพลานามัยให้แก่ร่างกายทุกส่วนทั้งสิ้นของข้าพระองค์ เอเมน จากพระธรรมสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบส อง เพราะพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่กับท่านโมเสสฉันใด พระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่กับฉันฉันนั้น ดวงตาของฉันไม่พร่ามัว และเรี่ยวแรงกำลังของฉันก็มิได้ถดถอยไปแม้แต่น้อย ดวงตาของฉันได้รับการอวยพร ให้มีสายตาที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน และหูของฉันก็ได้รับการอวยพรให้ได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ตลอดชั่วชีวิตของฉัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน จากพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ สามสิบสี่ ข้อ เจ็ด ไม่มีการร้ายหรือการโจมตีจากผีร้ายวิญญาณชั่วใดๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของฉันได้เลย ไม่มีโรคภัยร้ายแรงใด จะสามารถเข้ามาใกล้ที่พักอาศัยของฉันได้ เพราะพระเจ้าได้ทรงบัญชาให้บรรดาเหล่าทูตสวรรค์มาระแวดระวังและปกป้องตัวฉันไว้ในทุกวิถีทางของฉัน วิถีชีวิตแห่งความชอบธรรมของฉันก็นำฉันไปสู่ชีวิต นำฉันไปสู่การเยียวยารักษา และนำฉันไปสู่สุขภาพและพลานามัยที่ดียอดเยี่ยม ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน จากพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อที่ สิบ และ สิบเอ็ด จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบแปด พระเยซูคริสต์ได้ทรงหอบเอาโรคทุกโรค รวมทั้งความอ่อนแอของร่างกายออกไปจากชีวิตของฉัน และได้ทรงแบกรับความเจ็บป่วยทั้งปวงของฉัน ไว้ในพระวรกายของพระองค์แล้ว ดังนั้น วันนี้ฉันจึงขอปฏิเสธ และไม่อนุญาตให้ความเจ็บป่วยใดๆ มามีอำนาจเหนือชีวิตของฉันอีกเลย ชีวิตของพระเจ้ากำลังไหลและเคลื่อนอยู่ภายในตัวฉัน นำการรักษาเยียวยามาให้แก่ทุกๆเส้นใยของร่างกายของฉัน ตั้งแต่ศีรษะจนสุดปลายเท้า เอเมน จากพระธรรมมัทธิวบทที่ แปด ข้อที่ สิบเจ็ด และพระธรรมยอห์นบทที่ หก ข้อที่ หกสิบสาม ฉันได้รับการไถ่บาปให้หลุดพ้นออกจากคำสาปแช่งแห่งธรรมบัญญัติทุกอย่างแล้ว โดยพระเยซูคริสต์ทรงถูกสาปแช่งเพื่อฉัน เพราะพระคัมภีร์ได้เขียนไว้ว่า ทุกคนที่ถูกแขวนไว้บนต้นไม้ต้องถูกสาปแช่ง และพระธรรมกาลาเทียบทที่ สาม ข้อที่ สิบสาม นี้ ก็กำลังไหลและเคลื่อนตัวอยู่ในกระแสโลหิตภายในร่างกายของฉัน โดยไหลเข้าสู่ทุกๆอนูเซลล์ของร่างกายของฉัน นำให้เกิดการฟื้นฟูกลับคืนสู่ชีวิต และทำให้ฉันมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกประการ เอเมน จากพระธรรมมาระโกบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม และพระธรรมลูกาบทที่ สิบเจ็ด ข้อ หก ชีวิตตามในพระธรรม หนึ่ง เปโตรบทที่ สอง ข้อที่ ยี่สิบสี่ ได้กลายเป็นความจริงในร่างกายเนื้อหนังของฉัน ทุกอนูเซลล์ของร่างกายของฉัน กำลังได้รับการฟื้นฟูให้กลับมีชีวิตขึ้นใหม่ ฉันขอมอบถวายร่างกายของฉันให้แด่พระเจ้า เพราะว่าร่างกายของฉันเป็นพระวิหารของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้าทรงประทับอยู่ในร่างกายของฉัน และชีวิตของพระองค์ก็แผ่ซ่านเข้าไปในจิตวิญญาณ ในจิตใจ และในอารมณ์ความรู้สึก ตลอดจนแผ่ซ่านเข้าไปในทุกเส้นใย ในทุกอวัยวะของร่างกายของฉัน เพื่อที่ฉันจะเต็มเปี่ยมอยู่ในความสมบูรณ์ของพระเจ้าทุกวัน เอเมน จากพระธรรมโรมันบทที่ สิบสอง ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง พระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบ ร่างกายของฉันเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันสั่งให้ร่างกายของฉันผลิตและหลั่งสารเคมีที่ถูกต้องออกมา ในปริมาณที่ถูกต้องและเหมาะสม ร่างกายของฉันจึงมีสารเคมีต่างๆทุกอย่างที่สมดุลและมีอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการ ตับอ่อนของฉันสามารถหลั่งฮอร์โมนอินซูลินในปริมาณที่เป็นปกติอย่างถูกต้องและเหมาะสม สำหรับการดำรงชีวิตที่มีสุขภาพที่ดียอดเยี่ยมของฉัน ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเก้า พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เจ้าข้า ตามที่ได้เขียนไว้ในพระวจนะของพระเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงแผ่ซ่านชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตของข้าพระองค์ ชีวิตของพระเจ้านี้นี่เองที่รื้อฟื้นและฟื้นฟูสุขภาพของข้าพระองค์ให้กลับมาแข็งแรงดีด้วยทุกลมหายใจที่ข้าพระองค์หายใจ และด้วยทุกคำพูดที่ข้าพระองค์เปล่งเสียงพูดออกมา เอเมน จากพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อที่หกสิบสาม และพระธรรมมาระโกบทที่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบสาม สิ่งใดก็ตามที่พระเจ้าไม่ได้ทรงปลูกฝังไว้ในร่างกายของฉัน ก็จะถูกกำจัดและทำลายให้กลายเป็นฝุ่นผง แล้วก็ถูกถอนรากถอนโคนออกไปจากร่างกายของฉัน จนไม่เหลือซาก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สอง ข้อที่ยี่สิบสี่ได้กล่าวไว้ว่า พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปทั้งหลายของเราไว้ในพระกายของพระองค์ ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้ และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หาย นี้ได้ถูกทาบทามเข้าไปอยู่ในส่วนลึกที่สุด ในทุกเส้นใยของทุกภาคส่วนของชีวิตของฉันแล้ว และฉันมีชีวิตและเป็นอยู่ด้วยชีวิตของพระเจ้า ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้า เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน จากพระธรรมมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบสาม และพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อที่หกสิบสาม